สวัสดีครับผมพันจากกลุ่ม Card Master นะครับหรือ Special Player Card นะครับคือที่ถ่ายคลิปอันเนี้ยก็เนื่องจากว่าเราจะมาฉลองเพราะว่าไอ้คลิปเฉลยไพ่ป๊อกเด้งผมคลิปที่แล้วก็จำนวนคนตอนนี้มันก็ สองแสนห้าหมื่น แล้วแล้วจะขึ้นไปเรื่อยๆก็ก็แอบดีใจแล้วก็มีทั้งชมทั้งด่าไอ้ด่าก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันง่ายไปไอ้ชมก็บอกพี่ทำอีกอย่างเงี้ยบังเอิญผมเป็นคนที่ ใครชมผมก็บ้ายอแล้วเลยจะทำต่อไปเรื่อยๆขำๆนะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าเทคนิคพวกนี้ ไม่ได้มาเฉลยเพื่อให้คุณไปฝึกฝนนะแต่ว่าเฉลยเพื่อให้รู้ว่ามันมีเทคนิคการกลโกงมันเยอะมากนะครับโอเคก็จากคราวที่แล้วคือผมสอนวิธีการสับไพ่เป็นวงจรไพ่แล้วก็แจกแจกในตำแหน่งที่เราอยากให้มันเกิดบล็อกแปดบล็อกเก้าใช่ไหมครับคราวนี้เกิดคนก็มีคำถามว่าแล้วการทำอย่างนั้นปั๊บเวลาตัดไพ่มันเกิดอะไรขึ้นถูกป่ะอย่างเงี้ยแล้วมันมีสูตรอื่นอีกไหมอ่ะมาดูกันนะครับอันดับแรกอันนี้ไพ่ธรรมดาอย่างเงี้ยฮะผมก็จะล้างล้างแบบล้างจริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้เซตอะไรไว้ทั้งสิ้น ไม่มีอะไรผมไม่รู้เรื่องอะไรนะครับเขาจะรวบ อ่ะผมรวบไพ่ไม่หงายหน้าไพ่เลยเพราะถ้าเป็นเซียนปกติปั๊บเวลาเขารวบปั๊บเขาจะดูตรงนี้อันนี้ผมจะไม่ดูนะฮะ เวลาคุณโกงไพ่ปั๊บอ่ะทุกการกระทำของเซียนไพ่อ่ะมันจะมีความหมายหมดนะครับแม้กระทั่งการล้างไพ่หรือว่าการรวบไพ่อย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับโอเคตอนนี้ปั๊บผมจะกรีดไพ่หนึ่งรอบ อันนี้คือแบบสุดๆแล้วนะคือผมบริสุทธิ์มากผมจะไม่สนใจอะไรเลยก็คือแบบอย่างที่เรียกว่าอะไรดีวะคือจะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ จะไม่เซ็ตไพ่ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นอย่างเงี้ยฮะโอเคเกรดไพ่หนึ่งรอบ เรียบร้อยนะครับโอเคคราวนี้ไพ่กองนี้ เป็นไพ่ธรรมดา ไม่ไม่มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีอะไรผิดปกติแล้วแต่ขั้นตอนที่เราจะโกงไพ่ต่อไปเนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันมากอันดับแรกก็คือคุณจะรู้ไหมว่าไพ่ที่ผมทำเมื่อกี้มันมีการเซ็ตไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วว้า บ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวดูกันนะครับอันดับแรกผมจะแจกไพ่ก่อนคำถามก็คือเล่นกี่ขาครับคุณตากล้อง
อ่าเอาสักสามขาแล้วกัน
สามขาใช่ไหมฮะ
อ่า
สามขาก็ หนึ่งสองสาม อ่าแล้วก็เราจะแจกกันแบบปกติใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็น
เห็นใช่ไหม อันเนี้ย แปดกับเก้า
อื
ดูจากผม
ม
ก็จะเป็น
อื
ทำไมรู้
ม
ทำไมรู้ เพราะมีการเซตไพ่ไว้แต่แรกแล้ว
โอ้
อ๋อกรีดสารพัดจะกรีดเลยใช่ไหมฮะอ่าไม่เชื่อทำใหม่ เอาอีก เอ็กเดี๋ยวจะหาว่ากูรู้นะ อ่ะตัดด้วยเฮ้ยตัดตัดอ่ะคุณตัดก็ได้ โอเค เรียบร้อย นะฮะ มือมันเหนียวนิดนึงโทษทีเรียบร้อยใช่ไหมเอากี่ขา
เอาสี่ขา
เอาสี่ขาใช่ไหมฮะ อืมโทษที สี่ขาอันนี้ป๊อกเก้า
อืม
อย่างเงี้ย
อืม โอ้
อ่ามันมันมีวิธีที่เจ็บปวดกว่านั้นเราสามารถที่จะรู้ไพ่ของคู่ต่อสู้ด้วย
โอ
เฮ้ย้ เลอะเทอะแล้ว
คน คนเล่นพี่คู่ต่อสู้นะมันมวย
เออพูดผิดอะ <laughs> อันนี้มัน street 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 Fighter <laughs> โอเคพูดผิดโอเคคราวนี้ประเด็นก็คือ
<laughs>
แล้วจะรู้ได้ยังไง เอาเอาเป็นสองขาได้ไหมเพราะว่ากูอาจจะงง <laughs> ว่าเราแจกไพ่ได้ไหมฮะ
ได้
อันนี้ป๊อกเก้า
อืม
ผมมาแพ้
นาน
สี่
โอ้โห
เมื่อกี้อาจจะมองไม่ทันนะพี่เขาเซ็ตไพ่หรือเปล่าสับ ไม่ใช่สับเฟสไม่ใช่สับฟอสด้วยสับจริงๆกรีดจริงๆ
บางคนอาจจะงงสับฟอสคืออะไร
อ่าคือการสับเพื่อให้หน้าไพ่อยู่ที่เดิมฮะ
โอเคครับ
หรือการตัดไพ่ลักษณะนี้นะครับเอากี่ขา เอาสองขาเหมือนเดิมไหม
เอาสองขาเหมือนเดิมอะ
สองขาอยากให้ขาไหนป๊อกแปด
อ๋อโหเอาขาผมแล้วกัน
อะไรนะ
ขาทางฝั่งผมอ่ะ
มันมีสองมีสี่ขาใช่ไหมคือขาคุณกับขากูใช่ไหมงั้นแจกแจกใครก่อนเริ่มได้หมด
ได้ได้ อ่ะ
แจกใครก่อนก็ได้
จัดไปเลยพี่ฝั่งผมนี่แหละ
กับ ฝั่งคุณฝั่งคุณหนึ่งขาฝั่งผมหนึ่งขาใช่ไหมโอเค
อ่ะ ใช่ใช่
ของผมอ่ะ แปดแต่ว่าเป็นหกกับสามของคุณอ่ะ เออผมแจกผิดว่ะผมแจกฝั่งผมไปแล้วโทษทีแล้วกันของคุณเป็นแปดแปดกับห้าแต่ของคุณอ่ะได้เด้ง
อ่ะ อ่ะ อ๋อ
แปดแปดแปดกับห้าข้าวหลามตัด
อืม
ของผมน่ะ เก้าเด้ง
โอ้โห
คำถามก็คือไอ้พวกนี้ผมจะเฉลยแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวตัดคลิปไปก่อน